สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะแอดมินขอเปิดเลขล่างด้วยเลขดับล่างทุกหลัก2สูตรนะคะ แต่บอกเลยว่า เลขล่างแล้วก็เลขบนนะคะ เมื่อกี้แอดมินนั่งทำสถิติ พอจะได้เลขวิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้เลขวิ่งกันด้วยคิดว่ามาแน่นะคะ รอบนี้คิดว่ามาแน่นอนนะสำหรับสายวิ่งห้ามพลาดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะเน้นบนเน้นล่างให้เนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ FC ท่านใดนะสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะคะ เพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขไทยหรือเลขลาวนะคะ ก็เข้ามาได้ที่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มฟรีนะคะ ลาวมีให้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ แนวทางลาวก็คือจะลงให้ในนี้ก่อนนะคะ แล้วก็นะขออนุญาตนะคะ ให้ดูข้อมูลสำหรับ FC ที่ติดตามนะคะลาวนะ ในรอบที่แล้วนะคะ ให้วิ่งเน้น 9 นะ มาที่ 9 จริงๆด้วยนะคะ แล้วถ้าใครวิ่งเหมือนที่แอดมินบอกได้บนล่างเลยนะคะ เพราะว่าเลขที่ออกก็คือหลักร้อยเนาะเข้าบนนะคะ 9 2 4 ล่าง 19 นะคะ ในชุดตัดชุดเน้นนี่ เข้านะคะแอดมินให้ 19 ออก 91 นะคะ แล้วก็วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ผ่านมานะคะ แต่ก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเข้าเลขวิ่งนะคะ10 งวดติด 10 งวดติดแล้วก็เว้นไป1งวดนะคะ แล้วรอบนี้เริ่มเดินต่อนะ อ่ะ มานับกันต่อว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ ใครที่ชอบเที่ยวลาวนะคะ ชอบตำลาวนัวๆแซ่บๆก็ติดตามกันได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งในการติดตามนะคะ ก็จะเป็นสำหรับ FC ที่สั่งจองหนังสือนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดท้ายคลิปก็แล้วกันนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือการนะคะ สมัครสมาชิกใน YouTube แบบแฟนพันธ์แท้นะคะ ก็สามารถจะติดตามได้นะคะ ได้แนวทางก่อนนะอ่ะมาสำหรับ FC นะคะนอกบ้านนะคะแอดมินก็จะลงคลิปให้คลิปลาวนะคะ ทุกเวลา1 ทุ่มถึง1 ทุ่ม 15นะคะ ถ้าเลทก็เสร็จเมื่อไหร่ลงเมื่อนั้นให้เลยนะคะแต่ว่าถ้าทำเสร็จเร็วก็จะตั้งเวลาลงไว้ให้1 ทุ่มแต่ส่วนใหญ่มันจะแบบมันก็จะ พยายามให้เร็วที่สุดแหละทุกคนนะ แอดมินใช้เวลาในการวิเคราะห์ค่อนข้างจะเยอะนะ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ใช้สูตรนะคะ เน้นสถิติเอา อย่างไทยก็เหมือนกันนะ นี่ไทยนะคะวิเคราะห์สถิติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เน้นบนเน้นล่างแล้ว เดี๋ยวจะลงแนวทางให้นะคะอ่ะ นี่ ก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ในแต่ละรอบแต่ก็พยายามนะคะ อยากให้ทุกคน สอบผ่านกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาคำนวณกันดีกว่านะคะในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักนะขอเปิดที่ชุดนี้นะคะในรอบที่แล้วดับ2นะคะ ดับ2แล้วก็ดับอะไรนะ ก็คือดับหลุดนะคะดับหลุดสูตรหนึ่งให้เม็ดเดียวที่61ออก62รอบที่แล้วน่าเสียดายมากๆแต่ว่าให้เม็ดเดียวที่62บนนะคะออก62ล่างนะถ้าใครติดไว้เม็ดเดียวแอดมินในวันสุดท้ายคลิปสุดท้ายได้กันก็ดีใจด้วยนะคะ ในส่วนของเลข ปักหลักแอดมินให้0กับ2นะคะ0เนี่ย เข้านะคะ2หลุดนะรอบนี้มาลุ้นกันแต่ว่าความที่เขาหลุดนะเขาก็เดินยาวถึง14รอบนะคะถือว่าเดินยาวมากๆนะ อ่ะรอบนี้ก็ขอให้ผ่านทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะมีชุดเน้นให้ด้วย1ตัวนะคะมาคำนวณกันดีกว่า จะได้2ตัวล่างมาครบแล้วก็เดี๋ยวเน้นให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครตามแอดนานานะคะก็เอาไปชนกับแอดนานาได้เลยนะแต่ว่าแอดมินไม่ได้เอาข้อมูลของแอดนานาขึ้นมานะ มาดูกันในส่วนของดับล่างทุกหลักนะสำหรับสูตรนี้ สถิติเดินยาว15รอบหลุด1เข้า3หลุด1เข้า5หลุด1เข้า18ล่าสุดเข้านะคะหลุด1ล่าสุดเข้าวิธีการคำนวณของสูตรนี้เราจะนำหลัก10บนบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวกด้วยหลัก10ล่างแล้วก็บวกด้วย3คงที่แอดมินจะพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่16มีนาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่1มีนานะมาคำนวณนะหลัก10บนบวกกัน2ครั้ง9บวก9ได้18บวกด้วยหลัก10ล่างคือเลข5แล้วก็บวกด้วย3จะได้เป็น5บวก3ได้8บวก8ได้16ดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาคือเลข6เลขรางวัลคือ32ดับผ่าน งวดถัดไปหลัก10บนบวกกัน2ครั้งนะคะ6บวก6ได้12หลัก10ล่างคือเลข3บวกด้วย3คงที่จะได้เป็น3บวก3ได้6บวก2ได้8ดับล่างทุกหลักรอบนี้คือเลข8เลขรางวัลคือ36ดับผ่าน ต่อไป10บนคือเลข8นะ8บวก8ได้16หลัก10ล่างคือเลข3แล้วก็บวกด้วย3คงที่ก็จะได้เป็น6บวก3ได้9บวก3ได้12เลขดับหลัก10ล่างคือเลข2เลขรางวัลคือ85ดับผ่านนะบอกแล้วนะคะเขาดับยาวมากๆต่อไป5ออก06ดับผ่าน9ออก87ดับผ่าน1ออก20ดับผ่าน5ออก06ดับผ่าน1ออก91งวดนี้หลุดงวดที่แล้วคำนวณได้เลข0ออก26ดับผ่านคำนวณในงวดวันที่1สิงหาเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณเราจะนำหลัก10บนบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวกด้วยหลัก10ล่างแล้วก็บวกด้วย3คงที่ดังนั้นจะได้เป็น2บวก2ได้4บวก2แล้วก็บวก3จะได้เป็น 2บวก3ได้5บวก4ได้9นะดังนั้นเลขดับล่างทุกหลักรอบนี้คือเลข9นะคะ เดี๋ยวแอดมินเอาไปใส่ในชุดสรุปก่อนนะคะสูตรนี้ให้เลข9นะ มาคำนวณกันอีก1สูตรนะคะ ดับล่างทุกหลักสูตรที่2นะสำหรับสูตรนี้เดินยาว22รอบหลุด1เข้า14ล่าสุดหลุดรอบนี้ถ้าดูจากไทม์ไลน์นะคะรอบนี้มีโอกาสมาสูงนะ สำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณเราจะนำหลักร้อยบนคูณ2บวกด้วยหลัก10ล่างแล้วก็หลักหน่วยล่างคูณ2แล้วก็บวกด้วย7คงที่แอดมินพาทุกคนไปคำนวณในงวดวันที่16พฤษภาเราจะใช้ข้อมูลในงวดวันที่2พฤษภามาคำนวณนะ3บวก3ได้6บวกด้วย0แล้วก็6บวก6ได้12นะคะ จะได้เป็น6บวก0บวก2ได้8 8บวก7ได้15ดังนั้นเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาในเลขล่างคือเลข5เลขรางวัลคือ8 7แบบนี้ถือว่าเข้านะคะ ต่อไป3คูณ2ได้6บวกด้วยหลัก10ล่างคือเลข8แล้วก็หลักหน่วยล่างคูณ2 7คูณ2ได้14แล้วก็บวกด้วย7คงที่ก็จะได้เป็น6บวก4ได้10บวก8ได้18บวก7ได้25เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาคือเลข5เลขรางวัลคือ20ดับผ่านงวดถัดไปคำนวณได้5ออก06ดับผ่านงวดถัดไปคำนวณได้5ออก91ดับผ่านงวดที่แล้วคำนวณได้2ออก26งวดที่แล้วหลุดดังนั้นรอบนี้มีโอกาสมานะคะวันที่1สิงหาก็จะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลักร้อยบนคือเลข3เอา3ไปคูณ2ได้6บวกด้วยหลัก10ล่างคือเลข2แล้วก็บวกด้วย6คูณ2เป็น12แล้วก็บวกด้วย7คงที่ก็จะได้เป็น6บวก2บวก2ได้10บวก7ได้17ดังนั้นนะคะดับล่างทุกหลักในงวดนี้คือเลข7นะคะ ก็จะเป็นเลข9กับเลข7นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแอดมินจะพาไป สรุป2ตัวล่างมาครบนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะเพราะว่าตัวเน้นเนี่ยแอดมินวิเคราะห์จากสถิตินะ เป็น ดับล่างทุกหลักนะคะ ในงวดวันที่1เดือนสิงหานะคะ6 8ก็เขียนไว้ก่อนเลยนะคะคือ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะสูตรหนึ่งเราคำนวณได้เลข9ตัดแฟบเลย สูตรหนึ่งเราคำนวณได้เลข7ตัดแฟบเลยนะตัดแฟบว่ะดังนั้นนะคะ 2ตัวล่างมาครบของเราคือ0 1 2 3 4 5 6 8นะ ถ้าเขียนนะคะ ถ้าเขียนนะก็จะเป็นนะคะ0 1ชุดเต็มนะ0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 8 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 8 2 3 2 4 2 5 2 6 2 8ต่อไป 2 8 3 4 3 5 3 6 3 8 4 5 4 6 4 8 5 6 5 8 6 8นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเยอะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินตัดให้นะ เบิ้ล0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 8 8นะคะโอเคแฟบนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะเป็นชุดเต็มนะคะทีนี้ในส่วนของชุดตัดนะ แอดมินจะนำสถิตินะคะเลขที่ออกวันที่1สิงหามาตัดนะสถิติวันที่1สิงหาเนี่ยวิ่ง9นะคะแล้วก็วิ่งนะคะตัวเดียว9เนี่ยมาคือครึ่งครึ่ง50 50นะคะหรือ8กับ9ใน10รอบมาถึง8รอบ 79% นะคะซึ่งเราดับ9ดังนั้นแอดมินจะเน้นที่เลข8นะ ล่างขอเน้นที่8นะคะมีอะไรบ้างก็จะมี 08 18 28 38 48 58 68นะคะแล้วก็88นะ แต่ว่าจากไทม์ไลน์นะคะสถิติทั้ง2สถิติบอกเลยว่า ชนกันที่เลข8เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่า เขา fix 8อยู่ที่หลัก10นะ นี่2สถิตินะคะชนกัน ล่าสุดออก87นะคะซึ่งแอดมินทำสถิติแอดมินบอกว่า8มากับ7มา7เราติดดับไปแล้วก็จะเน้นที่8แต่ว่าตรงนี้ในส่วนของสถิติก็คือแอดมินทำเน้นที่8อยู่แล้ว นะแอดมินทำไว้นะคะมี80 81 85นะในนี้มีไหม อันนี้4กับ6 8 4 8 6ได้ถ้ามาตัวเก่านะคะ แล้วก็นะคะ ในนี้ไม่ได้ fix ว่า8น่าจะอยู่หลักไหนแต่ว่าในนี้ fix ที่8อยู่หลัก10นะคะ ดังนั้นนะคะให้ระวัง 8x ชุดตัดเลยนะคะ80 81 82 83 84 85 86แล้วก็88นะคะ ซึ่งนะคะถ้าตัวเน้นนะที่วางไว้นะคะมี80 81 85 80 81 85นะคะแล้วก็ ในนี้คือ80 81 86 16นะคะ80 81 86ถ้าเบิ้ลก็คือตัวเดียว88นะคะ4กับ6นี่เห็นไหมล่างฟัน8นะคะมี8 9แต่9ติดดับไปแล้วนะ4กับ6แต่เราจะเน้นที่6ล่าสุดออกอะไรนะ26ใช่ไหมคะ26มา86ได้มา82ได้ อันนี้ก็จะเป็นชุดเน้นนะคะแล้วก็เน้นให้อีกก็คือ86นะคะ4 6 4กับ6มี86อันนี้87อ้าวเน้นตัวเดียว86ไปหาลอตเตอรี่กัน โอเคนะคะถ้าเบิ้ลคือ88เม็ดเดียว86จบ เม็ดเดียว86ใครชอบนะคะ8ก็ตามมานะถ้าใครคิดว่าดับก็มองตัวอื่นนะอันนี้ก็คือแอดมินวิเคราะห์จากสถิตินะคะ แล้วก็มาประมวลผลให้ทุกคนแต่ว่าเม็ดเดียวก็เฟี้ยวได้นะ ก็ติดไว้ตัวเดียวนะคะแล้วก็วิเคราะห์ว่าน่าจะมาตรงหลักแล้วนะ แต่ไม่แน่นะสูตรปักหลักยังไม่ได้ดูแต่ว่าอันนี้คือวิเคราะห์จากสถิตินะคะ ใครอยากแคปไว้นะ คิดว่า8น่าจะมาหลัก10นะคะ ในใจมันยังคงคิดถึง นี่ ไม่มีทางลืมเธอ ได้เลยโอเค5 4 3 2 1 0ก็ประมาณนี้นะคะในคลิปนี้ทีนี้แอดมินขออนุญาตนะคะประชาสัมพันธ์ FC ที่สนใจหนังสือนะ คนที่สั่งจองหนังสือนะคะ สิทธิพิเศษนะคะเดี๋ยวบอกช่องทางก่อนให้แคปตรงนี้ไว้นะ หนังสือก็จะเป็นเล่มแบบนี้แหละเหมือนที่แอดมินแชร์ให้ทุกคนดูในทุกๆงวดนะคะ คนที่สั่งจองหนังสือนะคะทาง LINE ID สถิติไทยแบบนี้นะคะแอดมินก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ฟรี3กลุ่มตลอดชีพนะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม LINE 2 กลุ่ม Facebook 1 กลุ่มนะคะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวแอดมินก็จะลงในส่วนของการวิเคราะห์เจาะลึกนิดนึงนะคะ ในกลุ่มนี้นะคะแล้วก็สิทธิพิเศษอีกก็คือแอดมินจะฟรีนะคะในส่วนของ e-book มูลค่า450 บาทของงวดถัดไปให้ในงวดถัด เมื่อกี้ไม่รู้ว่าคลิปมันหยุดไปตอนไหนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของอันนี้เป็นหนังสือเล่มจริงเนาะก็จะเป็นในส่วนของตารางนะคะล็อกเลขนะตัวที่แถมให้แล้วก็ดูได้ตลอดชีพนะคะมีในส่วนของสูตรโหรานะคะแล้วก็เลขกำลังวันนะ สูตรโหรานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่สามารถดูได้ตลอดชีพนะก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้เป็นตารางล็อกเลข3ตัวนะคะอันนี้เป็นสูตรโหราแล้วก็เลขกำลังวันนะมาดูกันในรอบที่แล้วนะคะเลขกำลังวันวันพุธที่16เขาบอกว่าต้องมี2 3 4ทุกคนเป็นไงมาเลยคือ3 2 4นะคะมาถึง3ตัวเลยนี่ เห็นไหมคะอันนี้ แล้วก็วันพุธอันนี้คือ2 4 8นะคะก็ชนกันที่เลข2กับ4นะคะ เลขกำลังวันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ สารบัญนะคะหนังสือเราก็จะแบ่งเป็นสถิตินะคะตารางชนสูตรนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของสูตรบนทั้งหมดนะหลายสูตรมากๆนะคะแล้วก็หน้าที่2จะเป็นในส่วนของสูตรล่างก็จะแบ่งเป็นชุดดับชุดปักหลักแล้วก็ชุดเด่นแล้วก็เป็นสูตรทำเงินรอบที่แล้วสูตรทำเงินชนกันที่เลข2ตัวเดียวมา2บน2ล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสรุปนะคะสรุปบนสรุปล่างนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสรุปบนเหมือนที่แอดมินใช้นะคะนี่เม็ดเดียว62ไปลงล่างซะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดปักหลักแล้วก็ชุดดับบนนะคะเฉียดเนาะ392ออก324นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดล่างนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของสถิติแล้วนะคะมินบอกว่าไม่น่าเบิ้ลบนนะก็ไม่เบิ้ลนะ เป็นในส่วนของสถิติวันพุธนะคะ ในรอบที่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นสถิติวันที่16กรกฎาคมนะคะก็อารมณ์ประมาณนี้ปิ้นสีทั้งเล่มรอบนี้นะคะนี่เป็นเดือนสิงหานะคะ อันนี้เป็นตารางชน2สูตรจนถึง7สูตรนะคะก็เปิดให้ทุกคนดู อันนี้เป็นใบตรวจรางวัลวันที่16กรกฎาคมนะคะ อันนี้จะเป็นเลขดับนะคะ แป๊บหนึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของสูตรต่างๆนานานะจะเห็นว่าเป็นไงคะมีเลขหน้าให้ด้วยนะคะแล้วก็ปริ้นสีทั้งเล่มนะ ก็จนจบนะคะทั้งหมดมีประมาณ 49 หน้า แต่ถ้ารวมตัวแถมก็ประมาณ 50 กว่าหน้านะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ พร้อมจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ก็ลองทักมาดูนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลทั้งหมดมาจากการทำสถิตินะคะ แล้วก็การรวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกคนนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้พี่ๆทุกคนโชคดี get lucky ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข 2 ตัวนะคะ ถูกเลข 3 ตัวขอให้ทุกคนเฮงปังๆ รวยรวยรวยรับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะ ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น